เรื่องบาปเรื่องกรรมเรื่องนี้เกิดขึ้นที่บ่อปลาของพ่อใหญ่ตุ้มครับ บ่อปลาพ่อใหญ่ตุ้มเนี่ยเป็นที่สนอกสนใจของผู้คนเพราะว่าเป็นบ่อปลาที่ได้รับรางวัลจากหน่วยงานรัฐและก็เอกชนมาแล้วหลายรางวัล บ่อปลาที่ครบวงจรก็คือนอกจากจะเพาะพันธุ์เองเลี้ยงเองแล้ว ยังขยายพันธุ์ปลาอีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้แล้วก็มีหน่วยงานต่างๆมาดูไม่ได้ขาด เนื่องจากมีมากกว่า10บ่อก็เลยทำให้ดูแลไม่ค่อยจะทั่วถึง ช่วงกลางวันไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าช่วงกลางคืนที่เงียบสงัดมันก็เหมือนโอกาสทองของคนบางกลุ่ม แม้ว่าพ่อใหญ่ตุ้มจะระมัดระวังเพียงใด แต่คนที่จะลักมันก็ไม่ได้บอกกล่าวให้รู้ล่วงหน้าก่อนแต่อย่างใด เช้ามืดวันหนึ่งขณะที่เจ้าต๋องกำลังเดินให้อาหารปลาอยู่นั้น สายตาก็เหลือบไปเห็นลูกน้องสี่ขาของตัวเองนอนน้ำลายฟูมปากอยู่ มันก็ผงะชั่วครู่ก่อนจะเดินไปดู แต่ปรากฏว่าลูกน้องตัวนั้นแน่นิ่งไปแล้ว พ่อพ่อ ไอ้กะลอนมันโดนยาเบื่อตายอีกตัวแล้วพ่อ ผู้ใหญ่ตุ้มกำลังให้อาหารปลาอยู่อีกบ่อหนึ่งแต่แกก็ไม่ได้ตื่นตกใจอะไรเพราะว่าสุนัขที่เลี้ยงไว้เฝ้าบ่อโดนยามาแล้วหลายตัว โดยน้ำมือของคนโฉดที่มาขโมยปลาในบ่อยามดึก ทิดต๋องมันให้อาหารปลาเสร็จก็หากระสอบปุ๋ยมาใส่เจ้าแกลลอนแล้วก็ลากไปหาที่ขุดหลุมฝังเป็นปุ๋ยใต้ต้นไม้ที่กำลังออกดอกออกผล เห็นทีจะต้องทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เขาแล้วล่ะพ่อ เอ้ยอย่าเลยบาปกรรมเปล่าๆ ที่มันทำกับหมาเราอย่างนี้ล่ะพ่อ จิตใจคนเรามันไม่เหมือนกันหรอกใครทำกรรมอะไรไว้สักวันก็จะได้รับผลกรรมเองนั่นแหละ ไม่ช้าก็เร็ว เกิดมันโยนยาเบื่อลงในบ่อปลาไม่ลอยเป็นแพเหรอพ่อ คนมันต้องการปลาในบ่ออยู่แล้วเรื่องอะไรมันจะทำอย่างนั้นนะเองก็บวชเรียนมาแล้วก็น่าจะเข้าใจดีนะ แต่ผมเจ็บใจไม่หายผมอยากจะรู้จริงๆว่าไอ้หัวขโมยเนี่ยเป็นใคร ถ้าจับได้คาหนังคาเขาจะเอามันแห่ประจานไปทั่วตำบลเลย แม่ใหญ่ทอง เมียพ่อใหญ่ตุ้มก็เอ่ยขึ้นบอกว่าไอ้แกลลอนนะมันตายไปอีกตัวทีนี้ก็เหลือแค่3เห็นทีจะต้องจัดเวรยามได้แล้วไม่งั้นก็ต้องไปจ้างคนมาเฝ้า ก็ทั้งวันก็ไม่ได้จะแทบจะไม่ได้พักผ่อนอยู่แล้วจะให้มานั่งถ่างตาอีกทั้งคืนจะเอาแรงมาจากไหนกระเยทอง แต่ก็จริงของแม่พูดนะพ่อ ฉันลองไปชวนเพื่อนๆมานอนเป็นเพื่อนเผื่อมีอะไรไม่ชอบมาพากลจะได้เล่นงานมันได้ทัน ข้าเองก็ไม่อยากจะให้มีเรื่องมีราวนักหรอกช่วงนี้มีคนมาดูงานกันเยอะ วันนี้ก็มีมาอีก2คณะอบต.ทั้งคู่ แม่ก็บอกว่าก็แล้วแต่เองเถอะ พ่อกับแม่นะไม่รู้กันจะอยู่กันได้อีกกี่ปีทุกอย่างมันก็เป็นของเองทำต่อไปให้ดีไม่มีวันอดตายหรอก วงข้าวก็มีการปรับทุกข์กันเล็กน้อยของคนในครอบครัว จนกระทั่งอิ่มข้าวกันดีแล้วก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของใครของมัน พอสายๆมีคณะมาดูงานซึ่งก็เป็นชาวบ้านจากที่อื่นโดยทั้งสามก็ให้การต้อนรับแล้วก็พาไปเรียนรู้โดยไม่มีการปิดบังเพื่อให้ทุกคนได้รับความรู้นำไปใช้กับชีวิตประจำวันต่อไป พอคณะแรกกลับไปแล้วก็มีอีกคณะหนึ่งซึ่งทั้งสามก็พาไปเรียนรู้เช่นเคย พร้อมทั้งให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์อีกด้วยทุกคนได้รับความรู้กลับไปก็จริงแต่มีไม่กี่คนหรอกที่เอาไปปฏิบัติเพราะส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องเงินที่จะมาลงทุน หลายวันต่อมาสุนัขที่เฝ้าบ่อก็ถูกมือดีวางยาเบื่ออีก และทิดต๋องก็เอาใส่กระสอบปุ๋ยไปฝังตามเคย พ่อฉันจะวางสายไฟให้รอบบ่อเลยนะปล่อยเอาไว้อย่างนี้ไม่ได้แล้วมันชักจะได้ใจแล้วก็เหิมเกริมไปกันใหญ่แล้วล่ะพ่อทิดต๋องแกเหลืออดเพราะว่านอกจาก เจ้าหมาสี่ขาจะตายแล้วปลาในบ่อยังลดลงไปมาก ข้าไม่อยากให้เองทำอย่างนั้นทำไมล่ะพ่อ มันมาขโมยปลาถึงบ่อแถมยังเบื่อหมาเราจนแทบจะไม่เหลือแล้วนะพ่อ ข้ากลัวว่าเราจะพลาดเองอะสิเกิดหมาวิ่งไปชนเขาก็เสร็จกัน เอาแล้วพ่อจะปล่อยให้มันมาขโมยปลาอยู่อย่างเงี้ยเหรอช่างมันเถอะ นึกเสียว่าเราทำบุญก็แล้วกัน แต่เราจะไม่มีกินซะก่อนนะสิแต่ละบ่อจะเหลือปลาถึงหมื่นหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ อย่าลืมที่ว่าเราคือผู้ให้หลายคนได้มาเห็นเขาก็มาเรียนรู้เราก็ให้ความรู้กับเขา รางวี่รางวัลเราก็ได้เป็นเกียรติกับวงตระกูล คนเราถ้ามันมีกินมีใช้มันคงไม่มาขโมยของเรากินหรอก เจ้าทิดต๋องก็ยังคงออกอาการฉุนเฉียว นึกแล้วว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงหมามันเห่าอยู่ทางโน้นแต่สักพักก็เงียบไปฉันก็นึกว่าไม่มีอะไรก็เลยไม่ได้ออกไปดูที่ไหนได้มันเบื่อทั้งหมาเอาทั้งปลาไปกินอีกตามเคยมันน่าเจ็บใจเหลือเกินช่างมันเถอะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เรายังอยู่จะเพาะเมื่อไรก็ย่อมได้ พ่อปลงซะแล้วใครอยากได้ก็ปล่อยเข้าไปเถอะ พ่อจะว่ายังไงก็ช่างแต่เรื่องนี้ฉันไม่ยอมหรอกจะต้องเอาตัวมันไปแห่ประจานให้ได้พ่อขอดูสิ วันนั้นไม่มีใครมาดูงาน ก็ทำให้สามคนพ่อแม่ลูกได้มีโอกาสพักผ่อนบ้าง หลังจากต้อนรับคนมาศึกษาดูงานเกือบทั้งอาทิตย์ ไม่ไกลจากบ่อปลาของพ่อใหญ่เท่าไหร่นัก ชายสองคนก็นั่งดื่มเหล้าขาวแกล้มมะขามอ่อนจิ้มเกลือกันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย รอเวลาอันสมควรที่จะโยกย้ายไปที่อื่นต่อ คืนนี้เดือนมืดแล้วนะเพื่อน เอากระสอบไปคนละสองใบเลยเป็นไงจะได้รวยกันให้เข็ดไปเลยเฮ้ย กระสอบเดียวก็แบกกันหลังแทบหักอยู่แล้วคนละกระสอบก็พอ อย่าโลภมากเลยเดี๋ยวลาภหาย ก็จริงอย่างว่าแหละ คืนนี้ข้าสังหรณ์ใจยังไงชอบกลไป หมามันตายจนจะหมดฝูงแล้วไม่แน่คืนนี้อาจจะไม่ใช่คืนของเราอย่างเมื่อก่อนก็ได้ฮะ เองก็คิดไปเองนะไอ้แสน เราไปตั้งหลายครั้งแล้วเจ้าของบ้านก็หลับเป็นตายมีแต่พวกไอ้เอ๋งนะเจอน่องไก่อาบยาพิษก็ชักตายไม่เหลือเอ็งอย่าคิดมากไปเลยเพื่อนไอ้เจ้าจันก็ให้กำลังใจคู่หู แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองเพราะมันก็สังหรณ์ใจอยู่เหมือนกัน ข้าไม่ได้คิดมากอะไรหรอก แต่มันชักจะยังไงยังไงอยู่นะตาเฒ่านั้นก็ไม่ใช่ย่อยนะแถมลูกชายมันยังยิงปืนแม่นซะด้วย อย่างนี้มันก็แค่ยิงขู่เท่านั้นแหละวะ ถ้าไม่ทิ้งหลักฐานก็ไม่มีทางสาวมาถึงเราสองคนได้หรอกเชื่อข้าเถอะ การพูดคุยของคู่หูไม่ค่อยราบรื่นเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าต่างคนต่างก็สังหรณ์ใจแล้วก็ปลอบกันเอง จนกระทั่งเหล้าขาวขวดที่สองหมดแล้วก็เคลื่อนย้ายพร้อมทั้งสะพายถุงปุ๋ยที่ใส่แหไปด้วย เป้าหมายก็คือบ่อปลาที่มันสองคนเคยไปขโมยมาแล้วนั่นเอง ทั้งสองก็แฝงตัวไปกับความมืดของคืนข้างแรมบางช่วงก็เดินตีคู่ขนานกันไปแต่บางช่วงก็เดินต่อแถวระวังหน้าระแวงหลังอยู่ตลอดเวลา เฮ้ยแสน มาถึงตอนนี้ข้าชักยังไงซะแล้วสิวะบัดโธ่ ตอนนั่งกินเหล้าเองยังบอกไม่ให้ข้าคิดมากมาตอนนี้เองเป็นเองแล้วเหรอ ก็เพิ่งจะเป็นตอนนี้แหละจะถึงอยู่แล้วเองอย่าถอดใจสิหรือเองจะกลับมือเปล่าก็ตามใจข้าไปของข้าคนเดียวก็ได้ แต่ละก้าวของไอ้จันดูเหมือนจะหมดความเชื่อมั่นในตัวเองลึกๆแล้วไอ้แสนเองก็หวั่นๆอยู่เหมือนกัน แต่มันไม่อยากจะกลับไปมือเปล่าเท่านั้นเอง ทั้งสองหารู้ไหมว่าบ่อปลาที่เห็นอยู่เบื้องหน้านั้นมีเจ้าของสองพ่อลูกนั่งดูอยู่พลันเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มปรากฏอยู่ตรงขอบบ่อ ทิดต๋องก็ขยับคว้าปืนลูกซอง จนผู้เป็นพ่อต้องสะกิดเบาๆเฮ้ยเอ็งจะทำอะไรเกิดผีจับยัดมันจะซวยเอานะ ฉันแค่ยิงขู่อ่ะพ่อสบายใจเหอะ พอเสียงปืนดังพวกเพื่อนๆของฉันที่กระจายกันซ่อนตัวอยู่ก็จะออกมาไล่จับขโมย ยกปลายกระบอกขึ้นสูงๆนะ เจ้าหัวขโมยทั้งสองเห็นว่าปลอดหูปลอดตาก็รีบพากันขึ้นแหแล้วเหวี่ยงลงมาในบ่อ ก่อนจะรีบสาวขึ้นมาแล้วยัดทั้งแหทั้งปลาลงกระสอบปุ๋ยจากนั้นก็เอาแหอีกปากมาตั้งท่าเตรียมจะทอดแหอีกครั้ง ไอ้จันเหวี่ยงแหออกจากตัวแหบานเป็นวงกว้าง ในขณะที่ไอ้แสนยังคลี่เนื้อแหไม่เสร็จแต่ก็พร้อมที่จะเหวี่ยงแล้วเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วก็เสียงเปรี้ยงเสียงปืนลูกซองทิดต๋องแผดเสียงกำมนาดได้ยินกึกก้องไปทั่ว ไอ้จันผงะขณะที่ไอ้แสนเหวี่ยงแหช้ากว่าปืนเพียงไม่กี่เสี้ยววินาทีมันเสียหลักเนื้อแหพันเอาตัวของมันตกลงมาในบ่อปลาด้วย ไอ้จันรีบสาวแหของตัวเองขึ้นแล้วก็ทำท่าจะลงไปช่วยเพื่อนคู่หูที่จมหายไปพร้อมกับแห แต่เสียงเอะอะมาทึ่งที่ได้ยินมาแต่ไกลและเสียงปืนที่ทิดต๋องยิงขึ้นฟ้าตามมาเป็นนัดที่สอง ทำให้ไอ้จันเปลี่ยนใจอย่างกระทันหันไม่ช่วยแล้วเพื่อนวิ่งหนีเอาตัวรอดโดยไม่หยิบอะไรติดมือไปเลย ไอ้แสนถูกแหพันจนดิ้นไม่หลุดแม้น้ำในบ่อจะลึกเพียงเมตรกว่า แต่ยามที่ถูกแหพันตัวประกอบกับกินเหล้าเข้าไปด้วยทำให้หาทางออกไม่เจอ มันพยายามถีบตัวขึ้นจากก้นบ่อแต่ก็ได้แค่โผล่ขึ้นมาแล้วก็จมดิ่งลงไปใหม่ ทั้งโคมทั้งไฟฉายสาดแสงไปที่บ่อดังกล่าวส่วนหนึ่งก็วิ่งตามร่างตะคุ่มไปพร้อมกับเสียงเฮจนกระทั่งสามารถจับกุมหัวขโมยรายนั้นได้ ส่วนที่บ่อปลาแสงไฟเกือบทุกดวงก็จ้องลงมาในบ่อปลา เห็นเนื้อแหบางส่วนโผล่ลอยน้ำอยู่แต่ไม่มีใครติดใจสงสัยอะไรและเชื่อว่าหัวขโมยคงจะหนีไปแล้วเพราะจับได้แค่คนเดียว แต่จู่ๆทิดต๋องก็ยื่นปืนลูกซองให้เพื่อนช่วยถือแล้วตัวเองก็กระโดดลงไปที่แหปากนั้นสักพักก็ร้องบอกเพื่อนให้ลงไปช่วย ไม่นานทั้งแหทั้งคนก็ถูกนำขึ้นจากบ่อพร้อมกับแสงไฟที่สาดเข้าใส่ด้วยความสงสัยว่าเป็นใครแม้จะมีหลายคนช่วยผายปอด แต่ไอ้แสนก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆทั้งสิ้นเพราะมันเสียชีวิตคาแหไปแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับที่เกิดขึ้นมาไม่นานนี้เอง ท่านผู้ฟังเชื่อเถอะว่าบาปกรรมนั้นมีจริง ไม่ต้องรอไปถึงชาติหน้าตอนบ่ายๆอย่างที่หลายคนเขาว่าซะด้วยครับ ทิดชอยนี่เป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่กำยำผิวพรรณดำสนิทนะ อุปนิสัยก็เป็นคนที่พูดจาขวานผ่าซากไม่สนหน้าอินหน้าพรหม และที่สำคัญในชอบกินเหล้าเป็นประจำทุกวัน โดยครอบครัวของทิดช้อยนี่เป็นชาวนา ทุกวันที่ทิดช้อยไปดูน้ำดูท่าที่นาแกจะหาอะไรติดไม้ติดมือกลับมาทำอาหารแกล้มเหล้าอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นปูปลากุ้งหอยหรือว่าทุกอย่างที่สามารถจะนำมาทำกับแกล้มได้ และทิดช้อยก็ปฏิบัติตัวแบบนี้มาโดยตลอดเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันอย่างหนึ่งของชีวิต จนกระทั่งเช้าวันหนึ่งทิดช้อยก็ออกไปดูนาเหมือนกับเช่นเคยทุกๆวัน แต่วันนี้พิเศษตรงที่ว่าข้างๆนาของทิดช้อยนั้นมีการวิทน้ำในบ่อขนาดใหญ่เพื่อจะจับปลาไปขายได้ตลาด ด้วยความที่ว่าวันนี้ยังไม่ได้มีอะไรติดมือกลับบ้านไปเป็นกับแกล้มเลยก็เลยได้ไปยืนดูเขาวิทปลากันเผื่อว่าจะขอแบ่งซื้อปูปลากลับไปบ้านสักหน่อย แต่เมื่อทิดช้อยเดินไปถึงก็ต้องตกตะลึงกับตะภาพน้ำขนาดใหญ่ที่ใส่กะละมังเอาไว้ ตะภาพน้ำตัวนี้ใหญ่มากหนักร่วมๆ10 กิโลเห็นจะได้ ทิดช้อยไม่รอช้ารีบเอ่ยปากขอถามซื้อทันทีว่าขายเท่าไหร่ เสียงตะโกนกลับมาบอกตะภาพตัวนั้นไม่ขายหรอกจะเอาไปปล่อย ทิดช้อยพอได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกโมโหว่าจะเอาไปปล่อยทำไมตะภาพน้ำตัวใหญ่ขนาดนี้หาไม่ได้ง่ายๆทิดช้อยก็ตะโกนสวนกลับไปว่าฉันจะขอซื้อเอาไปปล่อยเหมือนกันช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดี ด้วยการกล่าวเช่นนี้ก็ทำให้เจ้าของยอมขายตะภาพน้ำตัวนั้นให้กับทิดช้อย เมื่อได้ตะภาพน้ำมาก็ทำให้ทิดช้อยเนี่ยดีใจเป็นอย่างมากเพราะว่าได้กับแกล้มเมนูทองแล้ววันนี้ พอแกกลับมาถึงบ้านก็นำตะภาพไปขังไว้ในโอ่งหินขนาดใหญ่ใส่น้ำไว้นิดหน่อย จากนั้นแกก็ทำการใช้มีดค่อยๆเฉือนที่ขาของตะภาพก่อนข้างหนึ่ง เพื่อนำไปทำกับแกล้ม และเมื่อเฉือนขาไปแล้วทิดช้อยก็นำปูนแดงมาทาไว้ที่บริเวณแผลเพื่อไม่ให้แผลเน่า จากนั้นทิดช้อยก็มีความสุขกับการกินเหล้าในวันนั้น และวันต่อๆมาแกก็ทำเหมือนเดิมคือเฉือนขาของตะภาพน้ำกินวันละข้างจนครบ4ขา โดยใช้ปูนแดงป้ายไว้ตามแผลต่างๆที่เฉือนออกไป สร้างความเจ็บปวดทรมานให้กับตะภาพน้ำอย่างยิ่งจนกระทั่ง มันทนพิษบาดแผลไม่ไหวมันก็ต้องตายไปในที่สุด โดยปกติทั่วไปตะภาพน้ำเป็นสัตว์ที่อดทนมากแต่เนื่องโดยโดนเฉือนเนื้อไปทีละนิดทีละหน่อยจนมันทนไม่ไหว ทิดช้อยเห็นว่ามันตายแล้วก็เลยนำตะภาพน้ำมาผัดเผ็ดแกล้มเหล้า มีความสุขเมาร้องเพลงเสียงดัง โดยหารู้ไม่ว่าตะภาพน้ำตัวนั้นมันได้ผูกใจเจ็บ อาฆาตมาตร้ายอยู่ ต่อมาได้ประมาณ1 เดือนทิดช้อยก็ยังคงใช้ชีวิตเหมือนเช่นทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่งหลังจากที่ได้ไปนาก็แวะหาเพื่อนฝูงที่กำลังลากกุ้งอยู่บริเวณใกล้นาของทิดช้อย สายตาทิดช้อยก็มองไปเห็นตะภาพน้ำขนาดใหญ่ตัวหนึ่งนอนอยู่ในถังเหล็กขอบบ่อน้ำ ด้วยความติดใจในรสชาติของเนื้อตะภาพน้ำก็ทำให้ทิดช้อยก็ขอซื้อ เพื่อที่จะได้นำไปทำกับแกล้มอีกครั้ง พอตกลงราคากันเสร็จทิดช้อยก็ล้วงมือลงไปในถังเหล็กเพื่อจะจับตะภาพน้ำตัวนั้น ปรากฏว่าตะภาพน้ำดิ้นออกมาจากถังน้ำแล้วพุ่งเข้ากัดที่เท้าของทิดช้อยทันที ทิดช้อยร้องเสียงดังด้วยความเจ็บปวดก่อนที่จะใช้มือเอื้อมไปจับตัวตะภาพน้ำดึงออกมา ปรากฏว่าตะภาพน้ำกัดเข้าที่มือของทิดช้อยเข้าอีก ทิดช้อยเลือดไหลเยอะ ชาวบ้านแถวนั้นก็รีบพาทิดช้อยไปที่อนามัยชุมชนเพื่อทำแผล พอทำแผลเสร็จทิดช้อยก็ถึงกับไข้ขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าความเจ็บปวดและเสียเลือดมากทุกๆวันทิดช้อยจะต้องมาล้างแผลที่อนามัยทุกวัน แต่เรื่องที่น่าแปลกก็คือแผลไม่แห้งสักที เป็นหนอง บ้างมีเลือดซึมออกมาบ้างทำให้ทิดช้อยรู้สึกหงุดหงิดใจเพราะทำอะไรก็ไม่ได้ อีกทั้งหมอก็ห้ามกินเหล้าโดยเด็ดขาด จนกระทั่งวันหนึ่ง แกก็ถึงกับอดใจอยากเหล้าไม่ไหวพยายามลากสังขารเพื่อที่จะไปซื้อเหล้า แต่ไอ้ความที่ว่าตัวเองยังไม่แข็งแรงดี ก็ทำให้เสียหลักพลัดตกบันไดขาหัก มืออีกข้างที่ไม่เจ็บก็ดันไปฟาดกับอ่างล้างเท้าที่ตีนบันไดเป็นแผลฉกรรจ์ ทิดช้อยนอนร้องครวญครางเหมือนทรมานมากที่สุดร้องเท่าไหร่ก็ไม่มีใครได้ยินเพราะคนที่บ้านไปไร่ไปนากันหมดได้แต่นอนจมกองเลือดอยู่ที่บันได จนกระทั่งตอนเที่ยงลูกเมียกลับมาจากนาเห็นสภาพของทิดช้อยที่นอนตะเกียกตะกายขอความช่วยเหลือ จึงได้นำตัวทิดช้อยไปส่งโรงพยาบาลหมอก็เข้าเฝือกเท้าที่กระดูกแตกให้แล้วก็ทำแผลที่ศีรษะจนเสร็จ จากนั้นหมอก็ได้เรียกญาติเข้ามาพบ แล้วเรื่องที่หมอคุยกับญาติก็คือต้องตัดเท้าของทิดช้อยออกเพราะว่าแผลที่เกิดจากตะภาพน้ำกัดนั้นมันติดเชื้อลุกลาม หากไม่ตัดเท้าออกเชื้อจะลามสูงขึ้นไปอีกญาติก็เลยตัดสินใจให้ตัดเท้าทิดช้อยออก หมอตัดเท้าทิดช้อยสูงบริเวณข้อเท้าทำให้หลังจากนี้ไปทิดช้อยก็ไม่มีเท้าที่จะใช้เดินไปข้างหนึ่ง เมื่อกลับมานอนพักรักษาตัวที่บ้านแผลที่ตัดเท้าออกก็เกิดการอักเสบทำให้ทิดช้อยต้องเปิดผ้าพันแผลออกแล้วใส่ยา กะว่าจะนอนสักพักสักครู่หนึ่งแล้วค่อยพันแผลไว้เหมือนเดิม ปรากฏว่ามีหนูตัวหนึ่งมาจากไหนไม่รู้มากัดแผลที่เท้าทิดช้อยโดนที่ ทิดช้อยตอนนั้นหลับไปไม่รู้สึกตัว หลังจากนั้นไปแผลทิดช้อยก็ต้องติดเชื้อหนักอีกครั้งหนึ่งขาบวมแผลเป็นหนองไม่ยอมแห้งสักที ลูกเมียต้องพาไปหาหมออีกแล้วหมอก็บอกว่าต้องตัดแผลที่เน่าทิ้งไปเพราะว่าติดเชื้อร้ายแรง หากไม่ รีบตัดเนี่ยอาจจะลุกลามเพิ่มขึ้นไปอีก ครั้งนี้ทิดช้อยถูกตัดขาออกไปถึงหัวเข่าสร้างความทรมานให้แก่ทิดช้อยเป็นอย่างมาก หลังจากที่นอนพักที่โรงพยาบาลได้ระยะหนึ่งทิดช้อยก็กลับมารักษาแผลที่บ้าน โดยแผลเริ่มดีขึ้นหมออนุญาตให้เอาผ้าที่พันแผลออกได้ เวรหรือกรรมที่ทิดช้อยก่อไว้เป็นแน่เมื่อกินยาแก้อักเสบหลับไปปรากฏว่ามีแมลงสาบหลายตัวมารุมกัดแผลของทิดช้อยอย่างสนุกสนานจนเมียทิดช้อยมาเห็นเข้าก็นำผ้าพันแผลเอาไว้อย่างเดิม หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาแผลของทิดช้อยจากที่กำลังจะดีขึ้นก็กลับทรุดหนักอีกครั้ง ปวดร้าวไปถึงกระดูกแผลบวมเป็นหนองอีกครั้งแผลเริ่มเหม็นคล้ายจะเน่า ลูกเมียจำต้องนำทิดช้อยส่งโรงพยาบาลอีกครั้งและหมอก็ต้องตัดขาทิดช้อยเพิ่มอีกโดยตัดสูงขึ้นไปจนเกือบจะสุดลำขา สร้างความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัสให้แก่ทิดช้อยเป็นอย่างมากด้วยการโดนผ่าตัดขาถึง3 ครั้ง โดยครั้งนี้หมอให้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจนกว่าแผลจะหายสนิท ทุกวันในห้องพิเศษรวมถึงห้องนี้จะได้ยินเสียงร้องครวญครางจากทิดช้อยอยู่เป็นประจำ เหตุใดทิดช้อยจึงต้องทนทุกข์ทรมานอย่างปวดร้าวอย่างนี้ ทิดช้อยเหมือนจะรู้ว่ากรรมตามทันแล้วก็สารภาพกับลูกเมียบอกว่า คงจะเป็นกรรมของฉันจริงๆ เพราะว่าสิ่งแรกที่เข้ามาในหัวก็คือเจ้าตะภาพน้ำตัวนั้นที่ฉันซื้อมาแล้วตัดเนื้อมันกินแกล้มเหล้าวันละนิด จนเป็นเหตุให้มันทรมานถึงตายมันคงอาฆาตพยาบาทฉันอยู่ก็เลยได้มาเอาคืนกับฉันแบบนี้ เมื่อลูกเมียฟังอย่างนั้นก็รู้แก่ใจทันทีว่าเป็นสิ่งที่ทิดช้อยสร้างขึ้นเอง ก็ต้องชดใช้ด้วยตนเอง หลังจากออกจากโรงพยาบาลทิดช้อยก็ป่วยเป็นโรคโน้นโรคนี้สารพัดเข้าออกโรงพยาบาลนับครั้งไม่ถ้วน ถือได้ว่าเป็นการชดใช้ที่สมควรแก่การกระทำ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทิดช้อยไม่เคยทำบุญทำทานเลยมีแต่เมาแล้วก็ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่เป็นประจำทุกวัน จึงต้องมารับกรรมที่ทำไว้อย่างนี้ลูกเมียก็ได้แต่ภาวนาให้ทิดช้อยตายตายไปสักทีพออยู่ไปก็ทรมานเหมือนกับตายทั้งเป็น และบทสรุปสุดท้ายทิดช้อยก็ตายจริงๆแต่ตายด้วยความเจ็บปวดร้องครวญครางจนขาดใจตายไป ตายที่บ้านตัวเอง ด้วยลักษณะการตายแบบนี้ชาวบ้านเขาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไอ้ช้อยเอ้ย ตายอ่ะดีแล้วอยู่ไปก็ทรมานเหลือเกิน เองมันบาปหนานักแม้แต่จะตายก็ยังแสนที่จะทรมานถึงที่สุดนะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ไม่มีใครทราบว่าเป็นเพราะตะภาพน้ำตัวนั้นมันมาเอาคืนหรือเปล่าแต่มันก็เป็นคติสอนใจที่ว่า ให้ระวัง หากทำชั่ว กรรมชั่วนี่แหละครับมันจะตามมาสนองเอา